ตามที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมเอเปก 2022 สำนักนายกรัฐมนตรีโดยกรมประชาสัมพันธ์ได้จัดรถนิทรรศการเอเปก 2022 สัญจร เพื่อสร้างการรับรู้แก่กลุ่มเป้าหมายครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย โดยที่จังหวัดชลบุรีครับรถนิทรรศการเอเปก 2022 สัญจร เอเปกพร้อมไทยพร้อม ไปจัดแสดงที่มหาวิทยาลัยบูรพาพร้อมผลักดันรถเอเปกเพื่อใช้ในการเผยแพร่อีกหลายพื้นที่ในจังหวัดชลบุรีครับ
จะมีตรงส่วนนี้นะคะท่านผู้ว่า
นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเดินทางมาเยี่ยมชมรถนิทรรศการเอเปก 2022 สัญจร เอเปกพร้อมไทยพร้อม ซึ่งนำมาจัดแสดงให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเอเปก 2022 ที่บริเวณสนามเทนนิส มหาวิทยาลัยบูรพา โดยมีคณาจารย์นิสิตเจ้าหน้าที่และประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมชม ทั้งในส่วนของนิทรรศการภายในรถ กิจกรรมร่วมสนุกรับของที่ระลึก แล้วก็มีกิจกรรมถ่ายภาพชุดประจำชาติประเทศในกลุ่มเอเปกและมีการตอบคำถามชิงรางวัลด้วยนะครับ
นะคะว่าเป็น
ทั้งนี้นิทรรศการเอเปก 2022 สัญจรเอเปกพร้อมไทยพร้อม โดยกรมประชาสัมพันธ์ ก็มุ่งเน้นนำเสนอภายใต้แนวคิด Open Connect Balance หรือว่าเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์ เชื่อมโยงกันสู่สมดุล มีการประชาสัมพันธ์เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายประชาชน และเยาวชนได้มีความเข้าใจตระหนัก และสร้างการมีส่วนร่วมในการใช้ประโยชน์จากการที่ไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกตลอดจนเข้าใจการพัฒนาประเทศ ตามแนวทางการสร้างสมดุลในทุกด้าน ภายใต้โมเดลเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือ BCG ซึ่งเป็นแนวคิดหลัก ตลอดจนนำเสนอผลสำเร็จตามผลงานสำคัญของรัฐบาล เพื่อแสดงถึงความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทยในปี 2565 อย่างไรก็ตามในพื้นที่ถัดไปรถนิทรรศการเอเปก 2022 สัญจรเอเปกพร้อมไทยพร้อม จะได้นำไปจัดแสดงในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราต่อไปครับ